สบายดีท่านผู้สมวันนี้พามาเลาะเที่ยวถนนลาวไทยบมดใจว่าที่มาที่ไปของถนนลาวไทยมีความเป็นมาจยางไนแต่ว่านี่คือถนนลาวไทยจุดลมต้นกรจากองเฮียนลาวเยอรมันองเฮียนเทคนิคลาวเยอรมัน ไปเรื่อยๆเนาะไปทางไปทางงมอ้อรลอยสามอยู่ีนนี้วงเวียนเนาะไปซื้อเป็นถนนคู่เวียงไปบนนะวิ่งจันเซนเตรอร์นะแต่ว่าตอนนี้เาจะเลี่ยวมาตามถนนลาวไทยเชนในี้ก็ไปที่บ้านพนท่านเนะเาะออกไปที่่างน้ำประปาพนท่าน บรรยากาศท่วงใบใบาอากาศแจ่มใสดีขนาดวันนี้เป็นถนนปูคอนกรีตอย่างดีเนาะท่านผู้ชมที่ทางนี้ก็ใชมี ก็ออกไปทางไอเทค าซนผุ้มมอลาเบียดปะ ถน,นนเสร็จีตั้งกองด,ดอีอยู่ไหนปา่าตรงไปหน้าสกิโลเมตรปรา่าวโอ้ทรงใบบ่ายเนาะคนกำลังลงตลาดทางนา้นนี่นี่ตลาดหันข้ายาสา,ายสารอยู่นด่ก็มี่เนาะ ศูนย์ฮอนด้าพ่อตลาดทงพันทองที่เข้ามาสุดก่อนน่ะท่านผู้ชมนี่เบื้องขัวมือเนี่ย <c oughs> ตลาดทงพันทองข <c oughs> องโยงกินไลนเนาะเอาเขาไปข้างในตลาดในน้อยจะของกินไลายขนาดเลย <c oughs> แต่ว่าเมื่อนี้สเสบเนวเนาะผาชมบรรยากาศ สีแดงไฟแดงทว่าเลี้ยวซ้ายกะออกไปทางถัดหลวงเนาะถัดผู้ชมว้ารถขึ้นหลายแถวสวงบายในมือนี้ ทีเนี้ยนาะคนผักเมียกผักการอบอกว่านางขบปะสังสันโมเพื่อนเนาะถึงตอนนั้นขึ้นโนอดเนาะนี่นะขึ้นนอดรถติดตอนขึ้นโนอดน ซื้กว่าคนออกมาสันจรตามทองถนนหรือายมีหันค้ารถจักรวะยังเกาะเก่มา,าม้าซับค้ารถจักรยามาฮ่าเนาะค้ารถจักรยามาฮ่า คลิปหนียากับสีไายไปจนหอดสีแจกไฟแดงทงดดันปุน่มรถไดรเหลือเกินแนมเห็นแหละเนาะตึกตึกก็สางใหม่อยู่โครงการบึงทัดล้วงอะนะทางหนานะ สา์อาทิดพักเวียดแต่ว่ากระจะาออกไปหลินไปเที่ยวเนาะรถไล้คือเกาหลายคนว่าว่าอยู่ที่แยงจันคือมีแต่รถสีขาวแท้สีอื่นบ่มีวะสีขาวมันเป็นสีที่กระจ้านิยมเนาะสีขาวสีปอนสีปอนนะสีอื่นก็มีคือกันเป็นสีดำสีฟ้าเป็นโดนเห็นตัหนึ่งสีฝ้า ไฟกรอนเดอร์อไปกอนเดอร์สีฝาก็มีคือกันสีฝาสีดำสีเทาแต่ว่าสีขาวในร้ายี่ลึกข้าทางหนานก็เป็นสีเยาไฟแดงสีเยาไฟแดงบึ่งถัดหลวงติดไฟแดงตอนนี้ แร่งๆอยู่ที่บึงทันลวงเนีมีคนมาออกกําลังกายหลายุ่นหน้าเข้าสิบาทันผู้ชมไปบึงมัรจากาศตอนแร่งๆอีกเทนหนึงและสําหรับคลิปวิดีโอนี้เขากับสิขอจบไปแค่งเท่าน,นี้ขอบใจทุกท่านที่เขามาติดตามรับชมเอาไว้พบกันใหม่คลิปวิดีโอหนา